เฮ็ดจั่งใดคันมัน
ครับผม
มายึบหนีมันก็มา
ต่อครับต่อสามตัวแล้วครับ
แล้วตัว
มาลุ้นต่อครับตัวที่ตัวที่สี่ครับ นาโนครับ
ออกใส่ตาที่
ครับ เจ๊สายกำลังลุ้นครับ ซอย
ออกกับว่าออกใส่ตา
ซอยแม่นาโนเบงครับ เบิ่งครับ
ออกใส่ตา
แม่นาโน
ใจออกใส่ตากูได้ใจ
เออเร็ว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 
เบียงเอ
ออกมาลูกอ้อกมาออกมาครับเบิ่งครับ
ย ไปไปไป
กำลังห้นห้วยครับเพิ่นปวดท้องครับ ออกมาได้สามแล้วครับตัวที่สี่ครับ รอลุ้นครับรอลุ้นเจ๊สายกับลุ้นซอยครับ พยายามเบ่งซอย ถือความว่าเป็นพยาบาลมาหลายรุ่นแล้วเจ๊สายนี่รุ่นที่สามครับ เบิ่งครับเบิ่งครับ อันนี้เอา อยู่ในช่วงรอ
ฮู้แล้วฮู้แล้วว่าเจ็บ
อยู่ในช่วงรอครับรอ ตัวที่สี่ครับมาเบิ่ง สามตัวครับสามตัวแรกนะครับ
ไปนั่งไปเบงออก
เบิ่งครับเบิ่งห้นไปห้นมาอยู่ครับ
เดี๋ยวออกละ
ครับสิออกครับ
วนไปวนมาละ
ครับนี่คืออาการของเพิ่นครับ
เร็ว
ครับแม่นกกำลังจัดจัดพื้นที่ให้ครับ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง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 นั่งเบงนี่
ครับค่อยจัดพื้นที่ให้ครับ
ยายเบิ่งอยู่ นั่งลงนั่งลงเออเร็ว
ออกมาเร็วเนาะออกมาเร็วเบิ่ง
เร็ว
เร็ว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  ก็สิบ่อยู่ที่เด้อครับบ่อยู่บ่อยู่เป็น
รวยรวย
ที่เป็นทางครับมันเจ็บท้องมันก็สิห้นไปห้นมาประมาณนี้นะครับ เบิ่งครับเบิ่งครับอาการมันครับเมื่อย ทรมานจักหน่อยครับ
เอาเถอะ
ด้วยความว่าเจ็บท้องครับ
สิได้บ่หกตัว ก็เลยสาม
ตีตีสาม
หกตัวคนจังคืน
เสียงบ่ ครับเบิ่งครับ
นอนกอดกันเข้าถูสองคน
ตัวที่สี่นี่ค่อนข้างสิ
โดนมา
ใช้เวลาจักหน่อยครับเพราะว่าทิ้งระยะห่างปกติแม่นกว่าสามสิบนาทีครับ อันนี้สิเข้าชั่วโมงแล้วครับ ค่อนข้างสิ ออกช้าจักหน่อยครับ
หลับแล้วบัด
ต้องใจเจ็บ
นอนเลยนอนเลยลูก
ครับเบิ่งครับเบิ่งห้นห้นแล้วครับห้นแล้วครับเบิ่งอาการครับ
ไปปุ่นแน่เนาะ
เบิ่งครับเบิ่งครับ
ข้าวไปเบิดนางตาที่สายออกโลด
เบิ่งครับ เบิ่งครับห้นไปห้นมาครับ เจ๊สายรับหน้าที่เป็นพยาบาลครับแม่นกบอก เปลี่ยนกะแนว <laughs> ครับผมเบิ่งครับอาการเพิ่นครับ ครับ
ท้องก็ได้บุก โอ้ยท่านนี่คือมันจะบุก
อันอันนี้สิตีหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่า
ก็ได้สามหนึ่ง
เพิ่นสิมักออกกลางคืนซั่นแม่นกว่า
มาออกไปขึ้นจะเจอ ค่อยได้นอนหรอก
เบิ่งครับอาการเบิ่งก็ต้องได้เฝ้าเด้อครับ ครับ เอ้าแม่นก ออกกลางคืนนี่ก็ต้องได้นั่งเฝ้าเบิดคืนแม่นบ่ครับนี่
ที่แล้วก็สองโมงก็เคย
ครับแม่นกว่านั่งเฝ้าจนว่าจนว่าเบิดได้แม่นบ่แม่นก
เฝ้าเอง
เบิดสิบสองตัวพุ่นน่ะ
ครับแม่นกว่า
ยายไปนอน เบ่งเร็วๆเฝ้า
ฮอดจักโมงก็ได้เฝ้าครับบ่ได้นอนครับต้องเฝ้าอยู่
มื้อเช้าพุ่นน่ะ
ครับ ครับกลับมาหานาโนอีก ครับกำลังห้นไปห้นมาครับปวดท้องอีกแล้วครับ
อือเร็ว
ครับเชียร์สายกำลังลุ้นครับเอาครับขวดแล้วครับเพราะว่าอาการมันสิเป็นประมาณนี้ครับ ดิ้นไปดิ้นมาขวดหน้าขวดหลังครับ เอาละครับวนไปวนมาแล้วครับเบิ่งครับเบิ่งครับมาลุ้นครับมาลุ้น
ใส่ตักลงเลยตัก
ว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ
เร็ว
โอ้ลีลาสิไปนอนนี่จากมันบ่
ครับเบิ่งครับเบิ่งครับโอ้ ออกแล้วโน้เร็วๆเออเบ่งซอยครับเบ่งซอย เบิ่งครับเพิ่นเมื่อยครับ
ลีลามันอยู่ผู้เดียวเลย
โนโนโนออกมาเลยลูกออกมาเร็วๆโอ้ยครับ
ออกไปตักลูกหลาน
ห้นอีกแล้วครับห้นไปห้นมาก็สิประมาณนี้ครับเพราะว่าเพิ่นเจ็บท้องครับเอาห้องด้วยครับ ครับเบิ่งครับเบิ่งครับ
เบ่งอีกเบ่งอีกเบ่งอีก อือ
เบิ่งครับเจ็ดสายก็ค่อยลุ้นครับ
ดูเบ่งเลย ทำไหม เบ่งเบ่งเร็วๆอือ
อาการเพิ่นครับ สิเมื่อยครับ นี่คืออาการเจ็บท้องของเพิ่นครับนาโนครับ
ออกเร็ว
หลังจาก ตั้งท้องมาได้สองเดือนครับ ครบกำหนดแล้ว ออกมาแล้วสามครับเหลือเหลือในท้องบ่ฮู้จักตัวครับ
ไปนี้อีนาโน
เราต้องมาลุ้นอีกว่าตัวที่สี่นี่สิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับเบิ่งครับ
ไปนี่จากมันได้บัด มันบ่เบงออกหนีไปนอนหนีจากได้
ครับเบิ่งครับ
ลีลาอยู่นอนบ่
หลังจากเบิ่งแม่โนแล้วอันนี้ออกมาได้ประมาณสองชั่วโมงแล้วครับก็สิประมาณนี้ครับ กำลังเป็นตาฮักครับ ครับเบิ่งครับ
เอาไปอยู่กับอะไร
เทียเทียสิได้แต่ละตัวครับ อาการเพิ่นครับก็สิห้นห้วยพอปานนี้ครับ เบิ่งครับ อันนี้เบ่งนี่ครับนี่เบ่งแล้วครับ
อื
มันก็รู้อยู่ว่าเฮาซอยมัน แต่มันสิออกยามใดมันสิเลียวเบิ่งเฮา
เบิ่งครับ
เจ้าอยากได้ลูกเดี๋ยวนี้
อืม เดี๋ยวไปเบิ่ง
ครับอาการของเพิ่นครับ
เดี๋ยวเบิ่งใส่
ตัวที่สี่ครับรุ่นครับรุ่นตัวที่สี่ สิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับรุ่นซอยกันครับ
ยายตีพร้อม เองออกยายตีเด้ยายตีเด้บัด แส่ตีเด้บัด โอ้เบงก่อน
ครับเบิ่งครับเบิ่ง
แส่เด้บัด แส่ตีเด้บัด เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งเด้บัด
ครับเบิ่งอาการเพิ่นครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่ทิมทิมช่วงประมาณเกือบชั่วโมงแล้วครับ
อือเร็วๆอือ
เยสายแล้วก็ลุ้นครับลุ้นซอยเบ่งซอยครับ กระตุ้นให้นาโนเบ่งคือกันครับถ้านาโน ตัวที่สี่นี่ค่อนข้างที่ช้าครับ
เอาทอกเอาทอก
ครับมาเบิ่ง ครับสามตัวครับมีแต่ตัวงามครับมีตาฮักครับ
อือเร็วๆนาโน
บ่ได้มื่นตาเด้อครับนี่มันก็ออกมาได้ ชั่วโมงกว่าๆที่เขาสองชั่วโมงครับ ครับส่วนนาโนครับรอลุ้นครับ ครับอาการมันครับ ตัวที่สี่ครับลุ้นครับลุ้นซอยกันครับ
ไป
ครับ
จากโทรศัพท์ให้อยู่
เบิ่งครับเบิ่ง อันนี้ตัวที่สี่ครับ ครับครับเบิ่งออกมาแล้วครับ
ตีก็ต้องมาไทย
โทรศัพท์เธออยู่ใส่ สิได้ให้
โทรศัพท์สายชาร์จอยู่นำพ่อ
เออโทรศัพท์เธอ อือ
ครับ เบิ่งครับ
อืมอย่าไปซนเขา
ครับก็สิมาเรื่อยๆครับ
นอนแล้ว
ไปเร็วลูกเร็วๆเออเอาเอาซอยกันซอยกันเร็วๆ เบ่งออกมาเบ่งออกมา
แซ่อยู่ไหนวะ
ครับมาลุ้นมาลุ้นครับ
แซ่อยู่ไหนฮะ ไปซนพี่
ครับกำลังสิออกมาแล้วครับ
เอาอีกได้ลูก
อันนี้ตีหนึ่งกว่าแล้วครับ ส่วน ตัวที่ออกก่อนครับไปกินนมถ่าครับเพราะว่าเพิ่นต้องหัดให้กินนมครับ ครับเบิ่งครับเบิ่ง
เลี้ยงบ่ได้ดอก
ครับ ครับ ลูกน้อยมันครับ
เร็ว
กำลังดูดนมแม่ครับจะแซ่บ
ๆไอ้จับมันใส่หัวนมแม่ นั่น พี่คุณไหม พี่ไหนนะเอามาใส่นะ
ครับนมนี่กินนี่ออกมาใหม่ๆต้องเอาเราต้องพยายามช่วยมันครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้รู้ว่านมอยู่ไส
โอ้ ลูกก็เนี่ยล่ะ
ครับ หลังท่าตัวที่สี่ครับท่ามาชั่วโมงกว่าแล้วครับเบิ่งครับเบิ่งท่ากินกันครับ นี่ยังบ่ได้ออกเด้อครับ สามครับเหลือออกมาสามครับ กินนมแม่เพิ่นครับ บืนใส่เออเอาเอาขาเพิ่นครับมื่นครับมื่นปูน พื้นกระเบื้องครับ เอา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  เอา เออ เอาเอากินกินเอากินเอา ส่วนเมโน่ไปครับ ครับ ถ้าตัวที่สี่ครับ ครับตัวที่สี่ครับรอลุ้นครับรอลุ้น ครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้วครับออกมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสายสายมาแล้ว ออกแล้วออกแล้วครับ ลงไกลครับ
ได้บ่
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ครับ
ท้องมันใหญ่
ออกมาแล้วครับเบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่ง
แม่ดูเจ็บท้อง
ครับ เบิ่งครับต้องซอยครับซอยครับ มาไกลครับ เจ๊สายกำลังเตรียมกระดาษทิชชู่อยู่ครับ โอ้ตัวนี้ทาดนครับทาดนแห้งครับครับ ชั่วโมงกว่าๆครับเบิ่งครับ นี่คือ เบื้องต้นครับต้องให้แม่เพิ่นซอยนำครับ เราก็ค่อย ครับตัวที่สี่ค่อนข้างสิดนมากครับชั่วโมงกว่าๆครับ ที่เขาเกือบสองชั่วโมงครับจึงออกมาได้ครับ อันนี้ก็ ตั้งแต่เที่ยงคืนนี่ตีสองกว่าๆแล้วครับ ครับเจ๊สายมาเที่ยวมา ครับเบิ่งครับ คอยลุ้นครับว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ ครับ แม่นาโนกำลังทำความสะอาดให้ลูกเพิ่นอยู่ครับ ครับเบิ่งครับ อากาศครับ เออมีลุ้นก็รอลุ้นมาตั้งโดนครับอ้าวสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ ครับดิ้นได้แล้วครับดิ้นได้แล้ว ครับดิ้นไปดิ้นมาเอามาแม่มันกำลัง ทำความสะอาดให้ลูกครับก็ต้องกระตุ้นครับเพิ่นกระตุ้นของเพิ่นอัตโนมัติของเพิ่นครับมันเป็นสัญชาตญาณของเพิ่นครับ ครับลุกได้แล้วครับลุกได้แล้ว โอ้ถามว่าโดนครับชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงครับตัวนี้ตัวที่สี่ครับ เบิ่งครับเบิ่งครับ
โอเค
รวยมาดูน้อง
มาเบิ่งครับมาเบิ่ง ครับเจ๊สายกำลังทำความสะอาดอยู่ครับ
อุ้ยกว่าจะออกได้เนาะ
ครับ แม่โน่ก็บ่ยอมกันครับ <laughs> เออซอยกันครับซอยกัน ระวังพยาบาลครับคุณแม่ครับซอยกันครับเอา สมบูรณ์เต็มที่ครับโอ้ดีใจครับดีใจนำครับ
ดำขนยาว
เจ๊สายลองมึงรู้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้ครับโอ้ได้มาสองผู้สองแม่นบ่บัดนี้
ผู้สอง
ครับผู้สองเมียสองครับได้สี่แล้วครับ
น้องขนยาว
ครับเบิ่งครับ
แล้วขึ้นไปเดี๋ยวน้อง
<laughs> เอื้อยสิออกมาก่อนครับ
น้องนี่นี่นี่น้อง
ครับเบิ่งครับแม่โน่ก็
น้อง
ค่อนข้างสิห่วงครับอ่ารอ ทำความสะอาดเจ๊สายแล้วก็สิกระตุ้นครับกระตุ้นให้เพิ่น ให้แม่ก็ได้ครับ ครับเบิ่งครับเบิ่งครับ
เลียก่อนเลียซุ่มนี่
ครับ
ยิ้ม เอาอีกไป
ลุงรัฐก็รอลุ้นคือกันครับออกมาได้แล้วครับ เบิ่งครับ ยังมีครับยังบ่ได้เบิดครับ รุ่นว่าสิออกจักโตครับลูกแม่นาโนครับ เอฟ ซี เฮาสบายใจครับออกมาแล้วครับสี่แล้วครับเห็น เห็นแล้วสี่ผู้สองเมียสองครับ แม่สองโตครับ เดี๋ยวเฮาลุ้นต่อไปครับ ครับมารวยกับมาลุ้นนำคือกันครับ <laughs> เอาเอาเอาเพิ่นมาลุ้นน้องแม่นาโนครับมารวยก็เอาเอาโอ้บ่ธรรมดาตอนนี้ <laughs> ตกใจเจ้าของ ครับออกมาได้สักพักหนึ่งจะสายแล้วก็ ต้องต้องเอาให้กินนมบ่จะสาย
กินนมเลย
ครับโอ
กระตุ้น้น้ำนมแม่นำ
ครับกระตุ้นน้ำนมแม่นำก็หนึ่งก็ให้เขา
ข้าไปเงี้ย
รู้จักกินนมแม่นบ่
มาจากกิน
อืมเราต้องเราต้องเตรียมเราต้องกระตุ้นตั้งแต่แรกเกิดเลยครับ ครับเบิ่งครับเอาหญ้าเอายังยังบ่รู้จักว่านมแม่อยู่ไสอยู่ ครับเบิ่งครับ ครับตัวนี้ตัวตัวที่สี่ครับ น้องตัวที่สี่ครับออกมาแล้วครับ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ เป็นตัวผู้ครับ รอให้เพิ่นดูดนมจักหน่อยครับ
อันนั้นมันตกติ
แมงอันนั้นจะเอาแมง
เบิ่งครับ
แมงหยังแมงสอนแมงจีซอน
แม่นาโนก็แข็งแรงครับสมบูรณ์ครับออกมาได้สี่แล้วครับ
มีอีกมาแล้ว
อ่ะรอลุ้นตัวที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบครับ คาดว่าสิอยู่ประมาณสิบกว่าอยู่แล้วครับ รอลุ้นต่อไปครับ โอ้นี่ทาดนครับทาดนแห้งครับตัวที่สี่ครับ ครับค่อนข้างสิเมื่อยครับเมื่อย
อืมโห
เศร้าครับ ถ้าเบิ่งตัวต่อไปครับสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ